สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับสวัสดีไปยัง Fc.โมโตจีพี นะฮะกลับมาพบเจอกันกับผมแล้วเช่นเคยครับวันนี้เราเจอกันในค่ำคืนของวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นับจากนี้ไปเหลือเวลาแค่ แปด วันเท่านั้นนะครับก็จะเข้าสู่การ shakedown test สามสิบเอ็ด มกราคมในเดือนนี้นะปลายเดือนพอดีนะฮะจะมีการ ทดสอบสำหรับนักแข่งมือใหม่ซึ่งก็จะมีอยู่ ห้า คนนะครับในปีนี้แล้วก็ test rider ของแต่ละทีมก็ทดสอบ สอง วันนะครับที่เซปังเซอร์กิตประเทศมาเลเซียวันที่ หนึ่ง มกราคมและก็วันที่ สอง กุมภาพันธ์นะฮะ เดี๋ยวช่องทางการรับชมไม่แน่ใจนะฮะแต่ผมขอเดาว่า Official หลักของทาง MotoGP น่าจะเปิดให้เราได้ดูฟรีกันเนาะ แต่ประเด็นเนื้อหานี้เราจะมาคุยถึงเรื่องน่าตื่นเต้นนะครับน่าตกตกใจไหมมันก็คงจะมีพอๆกันนั่นแหละในรั้วค่ายส้มค่ายส้มคือทีมไหนฮะก็คือ KTM นั่นเองนะครับโดย จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องราวที่มาจาก Tech ทรี KTM ฮะแต่มันกลับกลายเป็นว่ามันส่งผล โดยรวมถึงทีม Factory โรงงานด้วยนะฮะเป็นประเด็นที่น่าตามต่อกันเป็นอย่างยิ่งนะครับ ทางหัวเรือใหญ่ของ KTM นะครับนั่นก็คือพริตไบเออร์นะฮะออกมาบอกถึงการที่กว่าเขาจะได้ตัวราอูล เฟอร์นันเดสมาเนี่ยมาร่วมทีมนะฮะโอ้โหมันเรียกว่าเต็มไปด้วยประเด็นดราม่าเต็มไปด้วยจะต้องแบบไปสู้รบปรบมือกับเรียกว่าข่าวลือที่มันเกิดขึ้นว่าเอ๊ะ ยามาฮ่าสนใจเอ๊ะทีมของรอสซี่สนใจคนนั้นคนนี้วุ่นวายกันไปหมดนะครับสำหรับนักแข่งอนาคตไกลหมายเลข ยี่สิบห้า คนนี้เนี่ยซึ่งได้ขึ้นมาใน Premier Class MotoGP ปีแรกในฤดูกาลนี้นะฮะทุกคนซึ่งความจริงแล้วเนี่ยราอูความต้องการของจริงคือเขายังไม่อยากจะขึ้นมานะแล้วสัญญามันยังคงอยู่ใน โมโต ทู ด้วยซ้ำนะฮะทุกคนก็คือจะขึ้นมาเซ็นสัญญา โมโต ทู เนี่ยสองปีครับแต่กลายเป็นว่าเจ้าตัวได้อยู่รุ่นกลางหรือว่า โมโต ทู แค่ปีเดียวปีที่แล้วไง แล้วก็ถูกผลักดันขึ้นมาซึ่งความชุลมุนวุ่นวายในตรงนี้นะครับมันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้พิทไบเออร์ต้องตัดสินใจ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การไม่ประสบความสำเร็จในทีมรองก็คือทีม Tech ทรีจากนักแข่งสองคนนะครับก็คือทั้งดานิโอเปตุชีหมายเลขเก้าแล้วก็ หมายเลขยี่สิบเจ็ดอีเกลเรโคน่านะฮะเลยทำให้ ต้องคุยกับเฮเวพรชารันนะครับเจ้าสำนักใหญ่ของ Tech ทรีนะว่า เอ๊สมควรที่จะ เปลี่ยนอะไรยังไงหรือเปล่าพอเปลี่ยนก็เปลี่ยนให้หมดไปเลยนะฮะแล้วสิ่งที่วางหมากวางเกมเอาไว้ให้ ราอูเนี่ยได้อยู่ในโมโตทูกลายเป็นว่าจะต้องขึ้นมาก่อนกำหนดเพราะว่าอะไรเพราะว่า มีทีมอื่นๆบางทีมเนี่ยส่งสารเข้ามาจีบฮะ เจ้าตัวเองก็มีความเรียกว่าหวั่นไหวเหมือนกันนะฮะโดยเฉพาะในยามาฮ่าเนี่ยถึงขั้นว่าครั้งหนึ่งฟาร์นันเดสเคยบอกครับว่า จริงๆแล้วตัวเขาน่าจะถนัดกับรถสูบเรียงของทางยามาฮ่าเสียมากกว่าด้วยซ้ำนะฮะในในตอนนั้นซึ่งมันยังไม่มีความชัดเจนกันเท่าไหร่ไง แต่หลังจากมีการ ขึ้นแบบว่ายืนยันนะฮะเซ็นสัญญาอะไรกันไปเรียบร้อยเนี่ยโอเคละข่าวลือตรงนั้นก็ตกไปทุกสิ่งอย่างแต่เราได้เห็นนะครับว่าแน่นอนฮะว่ามันมีข่าวลือแบบนี้นั่นก็หมายความว่าไม่มากก็น้อยแหละมันก็คงจะต้องมีความจริงกันอยู่บ้างแหละใช่ไหมแล้วเราก็ได้เห็นแล้วใช่ไหมว่าทีมเทคทรีซึ่งในขณะนั้นกำลังจะเป็นต้นสังกัดในอนาคตของเจ้าตัวก็คือราอูล เฟอร์นันเดสเนี่ยมันน่าไว้ใจไหม เห็นผลงานของหมายเลขเก้ากับหมายเลขยี่สิบเจ็ดนี่มันก็หวั่นไหวใช่ไหมในตอนนั้นเพราะว่าอะไรเพราะว่า KTM ทั้งสองทีมใช้รถสเปคเดียวกันหมดครับแต่ทำไมทีมโรงงานเนี่ยถึงประสบความสำเร็จได้แต่ ประสบความสำเร็จมันก็เหมือนมัน วูบวูบวาบวาบไง แล้วนักแข่งเขาก็เกิดความไม่ไว้ใจมันก็เป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมฮะมันไม่ได้นิ่งฟอร์มนิ่งเหมือนกับรถของค่ายอื่นทีมอื่นเขาสักเท่าไหร่นั่นก็คือสิ่งที่อาจจะนำมาซึ่งข่าวลือว่าเฟอร์นันเดสบอกว่าแหมเขาเองจริงๆเขา เรียกเขาน่าจะไปได้ดีกับ เอ็ม วัน ของทางยามาฮ่าเสียด้วยซ้ำมันมันมันเป็นประมาณนั้นนะฮะทุกคน แต่สิ่งที่เรียกว่าจะต้องยอมรับโดยไม่อ้อมค้อมในพีทไบเออร์ก็บอกนะฮะว่ารวมทั้งตัวนักแข่งเองนะ จริงๆแล้ว สิ่งที่เฟอร์นันเดสเขาต้องการก็คือทีมโรงงานนะฮะ คือ Factory ซึ่งใน Factory เนี่ย มีหมายเลขสามสิบสามแบรดบินเดอร์อยู่แล้ว ซึ่งก็เป็นผู้ชนะนะครับทั้งในปีแรกของเจ้าตัวปี สองพันยี่สิบ แล้วก็ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็ชนะมาแล้วก็มีมิเกลโอริเวล่าหมายเลขแปดสิบแปด ปี สองพันยี่สิบ ก็ชนะให้กับ Tech ทรี ฮะ ปีที่แล้วก็ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยสามารถชนะให้กับทีมโรงงานได้ <coughs> แล้วก็มีมีโพเดียม นั่นก็คือเป็นในคนที่เรียกว่าจับจองเก้าอี้โรงงานอยู่แล้วราอูจะไปแทรกได้อย่างไรล่ะ อืมมันน่าสนใจในตรงนี้นะทุกคน แต่ทีนี้ ครั้นจะบอกว่า ทำไมถึงมันจะต้องมีความวุ่นวายทำไมมันจะต้องรวบรัดตัดตอนก็อย่างที่ผมบอกไปนะฮะว่า โอเคละ มันมีทีมอื่นเข้ามาจีบเข้ามาอะไรไง แต่เหมือนถ้าจะให้ผมมองวิเคราะห์ในมุมมองส่วนตัวนะฮะจากนี้ไปเนี่ย ผมว่าเอาจริงๆผมว่าราอูเนี่ยถ้าให้เลือกได้เขาเขาไม่อยากจะจะมาอยู่ในทีมเทคทรีนะ เป้าหมายของเขานะฮะตอนนั้นมันยังไม่ได้เซ็นสัญญาเนี่ยมันก็สามารถที่จะคุยกันได้แหละสามารถที่จะฉีกสัญญาได้เพราะว่าอะไรเพราะว่า KTM ได้รับบทเรียนอันแพงมหาศาลนะฮะจากเด็กสร้างของตัวเองซึ่งก็คือหมายเลขแปดสิบเก้าฮอเฮมาติน <coughs> ฮอเฮมาตินเนี่ยก็คือ โดนดูคาติเนี่ยไปทาบทามอย่างไรไม่ทราบได้นะครับไปอยู่กับทีมพราแม็กดูคาติเฉยเลยฮะทิ้ง KTM ไปแบบดื้อๆเลย <laughs> แล้วก็สามารถที่จะไปชนะได้ตั้งแต่ปีแรกในฤดูกาลดังนั้นบทเรียนราคาแพงแพงตรงนี้เนี่ยเลยทำให้พิทไบเออร์เนี่ย พยายามที่จะบล็อกสกัดทุกวิถีทางเพื่อที่จะ เอาตัวเฟอร์นันเดสหมายเลขยี่สิบห้าคนนี้เอาไว้อืมนะฮะ เพื่อนๆอาจจะสงสัยนะครับว่า เอ อาร์ อะไรก็ราอูล เฟอร์นันเดส เอ อาร์ อะไรก็เรียกว่าหมายเลขยี่สิบห้าคนนี้แล้วทำไม ไม่มองถึงเรมี่การ์ดเนอร์ล่ะการ์ดเนอร์เขาเป็นแชมป์โลกเสียด้วยซ้ำนะ มันมีเหตุผลอยู่ สองสาม อย่างครับทุกคน จริงๆเนี่ยการ์ดเนอร์ก็เป็นแชมป์โลกก็ถูกต้องครับแต่กว่าจะได้แชมป์โลกเนี่ยเขาอยู่ในโมโตทูมานานหลายปีมากเลยนะฮะเรมี่การ์ดเนอร์เป็นจอมเก่าในโมโตทูเลยครับใครที่ติดตาม รายการระดับกลางรุ่นกลางรุ่นนี้มาหลายปีเนี่ยจะได้เห็นนะครับว่าที่ผ่านมาการ์ดเนอร์ไม่ได้นิ่งแบบนี้นะฮะก่อนที่จะมาอยู่ทีม KTM เนี่ยนะ ก็เรียกว่าล้มลุกคลุกคลานกันมาสไตล์การขับของเขาค่อนข้างที่จะบู๊ดุดันครับไม่ได้แบบว่าเนียบแต่พอปีนี้ปีที่แล้วเนี่ยสองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ย มาอยู่ใน KTM นะฮะเรียกว่าเปอร์เซ็นต์การล้มเนี่ยน้อยมาก ความดุดันเนี่ยอาจจะหายไปเยอะแต่มันมาด้วยความพร้อมนะครับการออกสตาร์ทที่ดีการทอนคืนอันดับได้เร็วการเรียกว่าไม่ผลีผลามนะฮะในช่วงจังหวะหัวเลี้ยวหัวต่อซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นจุดอ่อนของเจ้าตัวมานานหลายปีในอยู่โมโตทูเนี่ย ก็เลยนำมาซึ่ง เรียกว่าการเป็นแชมป์ได้แต่ ราอูน่าสนใจตรงที่ว่าเขาเป็น rookie หน้าใหม่ในโมโตทูนะฮะ ขึ้นมาโมโตทูปีแรกเนี่ยก็มีโอกาสลุ้นแชมป์โลกเอาจริงๆการ์ดเนอร์เนี่ยเฉือนราอูไปแค่นิดเดียวนะครับแค่ไม่กี่แต้ม นะ มันเรียกว่ามันคู่คี่สูสีกันได้เป็นการชิงแชมป์กันเองในทีม KTM อ่ะมันเป็นแบบนั้นจริงๆแล้ว ทุกคนคิดดูว่าราอู เฟอร์นันเดสอายุแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับในปีนี้เขากลายเป็นนักแข่ง MotoGP ที่อายุน้อยที่สุดณตอนนี้ จริงอยู่นะครับว่าสถิตินี้ทางอิเก้เรโคน่าเนี่ยเคยทำได้นะฮะก็อิเก้ก็อยู่ในทีม Tech ทรีนี่แหละ ดังนั้นจะบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่ทาง Tech ทรีเนี่ยเอาเด็กใหม่ๆถอดด้ามเลยที่อายุน้อยๆเนี่ยมาปั้นจริงๆนี่ก็คือ เป็นครั้งที่สองนะฮะ ดังนั้นราอู เฟอร์นันเดสก็จะมีความร้อนแรงมีความน่าสนใจกว่าตรงที่ว่าขึ้นมาในโมโตทูปีแรกเนี่ยก็ได้ลุ้นแชมป์โลกแบบหวุดหวิดกันเลยทีเดียวเนี่ย ดังนั้นก็เลยเลยแล้วอยู่โมโตทูปีเดียวนะฮะแล้วก็ถูกผลักดันขึ้นรุ่นใหญ่เลยดังนั้นเรื่องราว story อะไรต่างๆเนี่ย มันก็เลยอาจจะดูเหมือนเหมือนน่าสนใจกว่าเรมี่การ์เนอร์หรือเปล่าผมมองอย่างนั้นนะครับมันมีความตื่นเต้นแล้ว ผมสังเกตเห็นเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับที่เป็น เอฟ ซี ติดตามกันมาเหมือนจะชื่นชอบ เจ้าหนูคนนี้นะครับเจ้าหนูหมายเลขยี่สิบห้าคนนี้ว่าอืม เดี๋ยวจะเปิดใจเชียร์ราอูคนนี้แหละว่าอย่างนั้นดังนั้นได้ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยไปเยอะพอสมควรเลยนะฮะกับการที่จะขึ้นมาในปีแรกซึ่งเราอาจจะยังไม่ได้เห็นผลงานอะไร นะฮะเพราะว่าการทดสอบการ test รถมันก็ยัง ยังไม่สามารถที่จะแบบว่าชี้วัดได้นะครับว่าราอูเนี่ยจะเป็นอย่างไรกันแน่นะฮะกับ Premier Class ใน อาร์ ซี สิบหก รหัสตัวแข่งของทาง KTM ซึ่ง ในปีนี้ KTM ก็จะยังคงได้ใช้รถสเปคเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับทั้งทีมหลักแล้วก็ทีมรอง แต่ถ้าพูดถึงว่าศักดิ์ศรีในตอนนี้มันมันกลายเป็นว่ามันอาจจะแบบว่าแตกต่างกันใน KTM เมื่อก่อนนี้ใช่ไหมเพราะว่าถ้าเป็นในพวกระดับหัวแถวเนี่ยก็จะถูกถ้าเป็นยิ่งใหญ่มาเนี่ยก็จะถูกผลักดันให้ขึ้นทีมโรงงานแต่คราวนี้กลายเป็นว่าระดับหัวแถวเนี่ยได้มาอยู่ในทีมรองแบบนี้ของ KTM นะครับมันก็เลย มันก็เลยน่าสนใจตรงที่ว่า เป้าหมายนะครับมันไม่เชิงเป้าหมายหรอกที่ผมบอกว่าจริงๆแล้วราอูล เฟอร์นันเดสเขาต้องการที่อยู่ทีมโรงงานเสียด้วยซ้ำแต่ผม กังวลแทน KTM ว่ามันจะกลายเป็นประเด็นยุ่งหรือเปล่าในอนาคตไง เรายังไม่ทราบฮะว่าในตอนนี้ราอูลจะโชว์ผลงานได้ดีแค่ไหนในปีแรกนี่คือคือปีนี้เนี่ย แต่ถ้าเกิดว่าโชว์ผลงานได้ดีแล้วมันจะไปกระทบกระเทือน ทีมโรงงานใน สองคนหรือเปล่าแบรดบินเดอร์หมายเลขสามสิบสามแล้วก็มิเกลโอลิเวร่าหมายเลขแปดสิบแปดไหม เพราะว่าการที่จะดึงจะรั้งไว้เนี่ยมันจะต้องมีการข้อเสนอที่ดีๆไปให้นักแข่งเขาถ้าเกิดว่านักแข่งเขาไม่พร้อมที่จะอยู่เนี่ยเขาก็พร้อมที่จะฉีกสัญญาได้ มันสามารถทำได้ฮะคือทีมเนี่ยต้นสังกัดฉีกสัญญานักแข่งได้หรือนักแข่งจะฉีกสัญญากับกับต้นสังกัดได้เหมือนกันนะครับแล้วนักแข่งที่เพิ่งขึ้นมาในค่าเนื้อค่าตัวยังไม่สูงครับยังไม่เป็นมูลค่าเยอะอะไรสักเท่าไหร่หรอกดังนั้นก็ สามารถที่จะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นได้นะฮะ ต้องยอมรับว่าประเด็นหนึ่งนะครับที่พวกเราอาจจะเคยทราบกันมาบ้างว่าว่าราอูเนี่ยไปต่อรองนะครับเรื่องของน้องชาย นะครับให้ทาง KTM เนี่ยผลักดันขึ้นมาในรุ่นเล็กว่าอย่างนั้นเพื่อที่จะแลกกับการที่ มันเป็นหนึ่งในเหตุผลนะฮะที่ให้เจ้าตัวยังคงจะอยู่เพราะว่าจริงๆใจก็ไม่ได้ว่ามีให้ KTM สักเท่าไหร่เลยนะผมบอกตรงๆเลยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเกิดความไม่มั่นใจใน อาร์ ซี สิบหก ไงอืมนะฮะก็เลย เหมือนประมาณว่าอาจจะตั้งแง่ตั้งง่ามไว้แล้วทีนี้ก็เลยมีเงื่อนไขว่าอ้าวแบบน้องชายผมอ่ะคุณกล้าสนับสนุนกล้าผลักดันไหมเพื่อเป็นการข้อต่อรองดังนั้นถ้าเกิดว่ามัน เป็นในรูปแบบของตรงนี้เราอาจจะได้เห็นนะฮะว่า ทางฝั่งของนักแข่งเนี่ยเขาก็มีเหลี่ยมมีลายเหมือนกันนะเขาก็ไม่เบาเหมือนกันเนี่ย ถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าสมมติอยากจะได้เก้าอี้โรงงานหรืออะไรยังไงนะครับเพื่อที่จะแลกกับการที่ถ้าอยากจะได้ตัวกันจริงๆนะถ้าเกิดว่าพลิปไบเออร์ยังสนใจในถ้าสมมติเสร็จสิ้นในปีนี้ไปแล้วแบบเฮ้ย ยังไงก็ต้องเก็บราอูล เฟอร์นันเดสเอาไว้ใน KTM ให้ยาวนานที่สุดเนี่ยบางทีมันอาจจะมีข้อต่อรองบางที สัญญาฉบับใหม่เนี่ยจะต้องแบบว่าเกิดขึ้นภายใน ภายในก่อนฤดูใบไม้ร่วงปีนี้เข้าใจว่าก็น่าจะประมาณ ไม่เกินเดือนตุลาเนี่ยจะต้องมีข้อสรุปเผลอๆอาจจะเร็วกว่านั้นนะฮะเดี๋ยวมันจะมีปัญหาอีกเพราะว่า line up นักแข่งเราได้ทราบกันในปีนี้ใช่ไหมครับว่ามันมีแค่นักแข่งสองคนที่สัญญาเนี่ยยังไม่หมดสัญญาก็ยังอยู่ไปถึงปีหน้าก็คือมาร์คมาร์เกซแล้วก็ ฟรังโก มอริเดลลี่ เอส อาร์ ที Yamaha หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะฮะ แต่อีกยี่สิบสองคนที่เหลือเนี่ยสัญญาเนี่ยจะหมดกันแล้วนะครับดังนั้น ทุกคนก็จะต้องวิ่งวิ่งเต้นกันนะฮะเพื่อที่จะเจรจาเพื่อที่จะต่อรองไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งนักแข่งวิ่งเข้าหาทีมหรือทีมวิ่งเข้าหานักแข่งก็ว่ากันไปเนี่ย ดังนั้นผมว่าเรื่องของอนาคตราอูล เฟอร์นันเดสหมายเลขยี่สิบห้าคนนี้ยังคงเป็นสิ่งที่น่าจะเป็นประเด็นให้เราได้ตามต่อกันเยอะรวมถึง KTM นะฮะว่าท่าทีจะเป็นยังไงจะรักษาเขาไว้หรือจะอะไรก็ คอยดูคอยติดตามกันนะแต่ที่แน่ๆก็คือไม่ต้องสืบนะครับเรียกว่ามีพ่อยกแม่ยกเนี่ยเพียบเลยทีเดียวนะครับผมสังเกตดูนะหลายคนออกตัวชัดเจนเลยนะว่าจะเชียร์ราอูล เฟอร์นันเดสคนนี้ละอาจจะคุ้มค่ากับการเชียร์หรือเปล่านะครับที่แน่ๆก็ shakedown test สิ้นเดือนนี้จะได้เห็นฝีไม้ลายมือของเจ้าตัวนะครับว่าจะเป็นอย่างไรรวมถึงสนามแรกที่จะเกิดขึ้นในต้นเดือนมีนาคมนี้นะครับหกมีนาที่โลซาลกาตาร์มารอดูซิฮะว่าหมายเลขยี่สิบห้าคนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างในพรีเมียร์คลาสปีแรกลาทุกคนไปก่อนนะครับเจอกันใหม่พรุ่งนี้รักษาสุขภาพกันด้วยสวัสดีครับ